หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามสืบหลังสาม
อ่ามาช่วยสอนได้สอนเด็กนะ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
เอามาสอนเด็กได้นะคะ
อ่ะร้องไปดิร้องไปร้อง
ค่ะ
หนึ่งสองสามสืบซ้ายสาม
ร้องไปร้องไป ร้องไปอยากจะร้องอะไรร้อง
รักข้ามขอบฟ้า
สืบลุก สืบลุกอ่าแล้ว
สืบลุกสืบถอย
สืบถอยและอันนี้ย่างซ้าย
รักคือ สื่อภาษา
แล้วก็ย่างขวา
สวรรค์
โอเคไม่ได้ผิดคนไม่รู้ไม่ผิดนะ
อาจมีใจ
อย่างในจังหวะ
คนละดวง
แถวตรงเขาถ้า
ต่างเก็บอยู่คนละสวง
เลยจากคนเดียวแล้วกำหนดแถว
ไม่ห่วงถ้ามีสัมพ
กำหนดเป็นสอังคนแล้วถ้าคนเดียวไม่เป็นไรตรงนะถ้ามันคนเดียวแต่นี่สามคนต้องแถว
นธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟาก
แน่
ห่างไกลกันมาก
คำสั่ง เขาให้กำหนดแล้วก็
แต่ก็ฟ้าเดียวกัน
เอาข้างนี้เป็นเส้น มันจะได้อยู่แนวเดียวกันเนี่ย
รักข้ามขอบฟ้า
เตรียม
ข้ามมา
เรียมแล้วก็
ยศมวย
จดมวยโอเค
ผูกใจรัก
แถวตรง
สืบเท้าสาม
มัน สองดวง
ไอ้สืบหน้า
ไอ้เป็นดวงเด
สืบหน้าสามสืบถอยสาม
ียว
สืบลุก
สืบลุก
ลาลา
สืบลุกสาม
อ่าสืบถอยสาม
ลาลาลา
สืบถอยสาม
เอาสองสองอย่างก็เนี่ยย่างยังไม่ได้
สืบซ้าย
ลาลา
ย่างเลย
สาม
ไปสืบลุกสืบถอยก่อน
ลาลา
แถวตรง
ลาลา
เตรียม
ซ้อมคอนเสิร์ตค่ะ
ยศมวย
ลาลา
สู้
ลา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 
สืบลุกสามครั้งสืบถอยสามครั้งทำ
ลาลา
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสาม
อ่า ถอยถอย
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสาม
เยี่ยมมากคราวนี้ ย่างนะย่างย่างซ้ายสาม
ตอนนี้นางเอกหนัง
แล้วก็ย่างขวา
ย่างซ้ายสาม
บู๊ขาดตลาดนะ
สามอ่ากลางอ่า
เอาขาขวาดัน
นางเอกหนัง
อ้าว
ดัน
บู๊เรา
ก็
เท้าซ้าย
ต้องการ
คำ
ใช่ไหม
คำสั่งใหม่แถวตรง
ตอนนี้มาหานางเอกหนังนะครับ
เตรียม ยศมวย
สู้
เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ย่างซ้ายสามย่างขวาสาม
พวก
ทำ
หนึ่งสองหนึ่ง
พวก
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสาม
มาบางนี้เหรอ อ้อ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 
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองสองอ้าวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม
โอเคนะ
กาดไว้ พวกพวกพวก
พร้อมนะอีก ขาซ้ายได้ไหม
นักมวยประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลย
ขาขวาถ้าขาขวาขวาถ้าก่อนนะ
วันนี้ไม่มีเดินขบวน
อ่า
ฝึกมวยอย่างเดียว
เด็กต้องมาสู่กีฬาไม่ใช่ไปทำเรื่องไร้สาระแบบนั้น ถูกเขาถูกเขาหลอกไป
หนึ่งสองสองสองสามแถวตรง เตรียม ยศมวย
สู้
ขาขวาสี่ครั้งทำ
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่
อ่าเห็นไหม ยืนที่เดียวไม่ได้ไปไหนเลยแต่ว่าสามารถมันสามารถ ยกขวา
ลูกไว้อะไรรักเลยลูก
ยกขวา
เดี๋ยวลูกจัดเต็มลูก
ยกซ้าย
สงสารคุณครูบ้าง
อ่าได้แล้วโอเคซ้ายขวา เปิดมา หนึ่งสองเฮ้ย สาม สี่
ต้องสามทีสามทีติด
หนึ่งสอง
สามทีติด
เฮ้ย
เตะสามสามชุด
ทีที่สอง
เฮ้ย เฮ้ยแม่ไม่กลัวอะไรแม่มาแถวนี้
เตะขา เตะขา
โอ้ไม่ใช่ว่าเขาเสียงดังอย่างเดียวนะเขา
อะไรอ่ะ
แน่นมากเลยนะ
เออเอาลองดู
อะไรกันอ่ะ อะไรกันเหรอ
ดี ซ้าย ดี
สาม
ขวา
ต่อเนื่องสาม
พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วลูกไป
ฮะ อะไร ยังไม่ได้ถึงครึ่งยก
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
หนึ่งสอง เตะ
ระวังพลาดลูกระวังพลาดไปโดนหน้าเขา
เตะ ดีมือ หนึ่งสอง
เอาครึ่งเอาครึ่งแรงม้าพอลูกลูกอย่าเต็มแรงม้าลูก
เตะ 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 เตะฮะ
ครึ่งแรงม้าพอ
ฮะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ปัง หนึ่ง สอง
ไม่เกลียดไม่โกรธลูก
สอง สอง ไป
ศอกด้วย
เตะ ดี เอ๊ะ จะเก่งอย่างนั้นเลย
เอาเอาเข้ายัง
ขา
เก่งเก่ง
นี่เอาเข้ายังเรียบร้อยส่งเข้าสู่เข้าสู่ยัง
เดี๋ยวลึก
เข้าสู่ได้ยัง
เหนื่อยดิเหนื่อยดิ
รูปนั้นนะเข้ายัง
ขับสั่ง อ่า ต่อไปครับท่านให้ถ่ายวิดีโอ
จะเห็นหมดไหม
อ่าครูสอนก็ตามปกติ
อยู่
ขยับ
เห็นไหม
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
แม่เสิร์ฟไว้หน่อยดิเสิร์ฟไว้กลางหน่อย
อ่า
ถ้าชกแล้วมันจะรูปร่างดีอย่างนี้เออ
รูปร่างดีอย่างเอออย่าง
รูปร่างอย่างนี้ไม่เอาจริง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
ใช่
ตรงถ่ายเลยนะถ่ายภาพเลยถ้างั้นถ่ายภาพ
ถ่ายไปเลยค่ะ